กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟบ้านนาผายนะครับตำบลโนนรังอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดานะครับบั้งที่สองสอราชวงศ์นะครับบั้งที่สามหลานพญาแถนนะครับบั้งที่สี่ไส้ทองบั้งที่ห้าสุกัญญาการเกษตรนะครับบั้งที่หกอวัชระนะครับบั้งที่เจ็ดเพชรแสงทองนะครับบั้งที่แปดสิริมงคลนะครับบั้งที่เก้าสอเสถียรอ่านครพันธ์นะครับโอ้ยสื่อนะครับอ่ะบั้งที่สิบนะครับจันดีเบิกฟ้าสิบเอ็ดเพชรอุบลนะครับสิบสองน้องนับดาวสิบสามคุลำไยสิบสี่นครโพนทรายนะครับสิบห้าถาดทองสิบหกเทพโจโฉสิบเจ็ดคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอสิบแปดเพชรสีทองสิบเก้าสอแสนแก้วยี่สิบสอสมพรยี่สิบเอ็ดเสือเถ่านะครับยี่สิบสองเทพสมพรยี่สิบสามท้าวผาแดงยี่สิบสี่สอแท็กเตอร์ยี่สิบห้าโชคบุญอุ้มนะครับผมอ่าตุลาการโดยเรดาวังหินนะครับบวกเรดาขะเมน้อยร้อยเอ็ดนะครับบวกเรดารัดคนเมืองศรีนะครับผมนะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมอ่ะมาเบิ่งบังที่ลุงหลอดมักนะครับติ๊กสีเขียวนะครับหาบังเลยนะครับสราชวงศ์นะครับลำโตดีนะครับยุคนี้นะครับลำโตนี่สุดยอดนะครับขึ้นได้มีลมอุ้มวางหางได้มองเลขสี่ร้อยเติ้นนะครับผมว่ามีแต่กินกับเจ้านะครับแต่ออกลมกับตัวไผ่ตัวมันนะครับแล้วก็อีกบ้างหนึ่งนะครับหลานพญาแถนนะครับบ่าวชนนะครับลุงหลอดกับมักลีลาการอ่ะขึ้นบังไฟเพิ่นนะครับบางที่อ่าบางต่อมาบางที่สามสิริมงคลของดีราคาถูกนะครับเป็นไฟหมานลุงหลอดอยู่ประจำก็เลยมักนะครับอีกบางหนึ่งจันดีเบิกฟ้านะครับอีกบางหนึ่งเทพโจโฉนะครับอันนี้เป็นไฟที่ลุงหลอดมักนะครับผมอ่ะผู้ใดมักเครื่องหลอดก็ก็ตามนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมาคอยโชคให้หมานนะครับส่วนบั้งไฟแอบแซบนะครับมีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็จักสิฮู้ว่าหลอดแอบแซบบั้งใดนะครับผมมาลุงหลอดแอบแซบนะครับเพชรอุบลนะครับมืออื่นนะครับไปเบิ่งกันนะครับเพชรอุบลนะครับจากบั้งไฟอีหยังนะครับ <laughs> แต่ว่าคิดว่ามันสิผ่านก็เลยอ่ะมักซื่อๆนี่ละนะครับ